นั่งรอ
นั่นแหละ
ไปที่แพกัน
อ๋อเหรอ
And your and your มาไหวไหม
เจ็บเท้าไปหมดแล้วเนี่ย
นี่เกือบไปถึงตัวแล้วอะ
เฮ้ย
ต้อง
สั่นเหมือนกัน
ไปเกาะแพ ป้าแคทครับ ตรงนั้นมันลึกมากเลยป้าแคทก็เพิ่งมาครั้งแรก
เวียนหัวด้วยจะอ้วกด้วย
ฮะสำหรับเด็ก
ไม่ลึกมาก
มากก็ถือว่าลึก งั้นเราไปเกาะแพเลยไหม
เดี๋ยวพี่คูเปอร์โดดให้ดู
ไปบ่นพี่อ้วนนู่น
รับไปเลยไหมอ่ะ
พายเรือไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ลงเดินเนี่ยเจ็บเท้าเสีย
น่าจะใส่รองเท้าลงมานะ
เออแล้วไม่มีแว่นไง
ไม่เป็นไร
น้ำมีแสบตาไหมอ่ะ
ไอ้นู่นนู่นนู่น เดินตามไปเลยเดินตามไปเลยไป
คุณคูเปอร์เล่นด้วยเหรอ ชุดเขาจะเปียกไปหมดแล้ว
มียื่นได้ไหมเอาเดินไปเลย
เอ็ดดีเอ็ดดีลากเรือขึ้นมาหน่อยลูก
นั่นลึกขนาดนั้นเหรอลึกขนาดนั้นตัวเขาเหรอ?